ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อดังระดับประเทศนะครับ ทางช่อง Workpoint รายการห้องข่าวบันเทิงนะครับ ได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลางรายการสดครับวันนี้ เกี่ยวกับผลงานเพลงใหม่ที่จะมาร่วมฟีตกับน้องไรอันกาดบัณฑิตนั่นเองนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกเลยว่าทางทีมผู้บริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยได้ออกมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปฟังบางช่วงบางตอนกันดูนะครับ
ได้ยินข่าวมาว่าจะมีการร่วมงานกับดาวรุ่งสาวออ่างแน่นอนไม่ใช่อุกอี้ <laughs> เราไปเจอคุณเดือนธัญชนกและคุณอ้วนจิรศักดิ์สองผู้บริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ดในเครือไทยบอร์ดอาร์ติสนะคะ ต้องถามเรื่องนี้ออ่างที่ว่ามันผู้ใดล่ะ ถามเลยเชิญค่ะ คุณดาวคุณเดือนแล้วก็คุณอ้วนเชิญค่ะ
ถามครับ
เฮ้ยเราจะมีโปรเจกต์ใหม่เหรอของไลอ้อนเหรอ กับฝั่งอะไรนะ ใครนะใครนะ เพชรบ้านแพงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอุ้ยอุ้ย31 มกราคมนี้ ติดตามเฝ้าที่แฟนเพจ Facebook ของ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ แล้วก็ของ YouTube ด้วยนะครับ
คือก็มีโปรเจกต์ร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋ง
เฮ้ยเฮ้ยเหรออุ๋งอิงเหรอเอ้ยยังไงรู้ได้ยังไงอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ของเรานะครับผมแล้วก็ เป็นการทำเพลงร่วมกันนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือเรา น้องไรอันก็คือขับขานเพลงครูทำเอาใจแม่ๆเลยนะครับแล้วก็ เขาเรียกเพลงใหม่ก็มีติดตามได้นะครับ31 มกราคมนี้ ในปีนี้นี่อาจจะได้เห็นน้องไรอันนี่ขึ้นเวทีหมอลำ
นะครับทุกคนนี่คือโปรเจกต์ใหญ่นะครับทางทีมบริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยนะครับว่านะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับทุกคนวันนี้นะครับทั้งพี่ตุ๊กกี้นะครับแล้วก็คุณกันนะก็ได้มีการ ออกมาพูดถึงนะครับทุกคนเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทุกคนผ่านห้องข่าวบันเทิงวันนี้หลายคนบอกว่าอุ้มอิ้มแม่เนี่ยชมรายการสดๆเลยวันนี้บนทีวีเลยรายการนี้ห้องข่าวบันเทิงก็ได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับตอนแรกทางทีมผู้บริหารกะจะไม่เปิดเผยนะบอกว่าแค่เพชรบ้านแพงแต่ไรอันคือบอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนว่าวันที่31นี้นะครับเตรียมพบกับเพลงใหม่นะครับอย่างหมอดูหมอใจนั่นเองครับทุกคนสำหรับไรอันและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวทุกวันจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวนะทุกคนครองพื้นที่สื่อแบบสุดๆเลยทีเดียวครับทุกคนในช่วงนี้เนาะต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นงานหนังที่น้องเพิ่งถ่ายไปแล้วก็หนังละครที่จ่อคิวรออยู่และงานคอนเสิร์ตที่มีทุกวันแบบนี้ครับทุกคนก็ถือได้ว่ากระแสความฮอตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหก็มีแต่คนอยากจะร่วมงานด้วยนั่นแหละนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งน้องไรอันเองและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็คือมีความสามารถทั้งคู่และทั้งคู่ก็คือมีฐานแฟนคลับเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆครับทุกคนและมิมเชื่อว่าคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ หยุดโลกเลยจริงๆครับทุกคนเนาะเป็นคู่หยุดโลกที่จะทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยครับทุกคนมาถล่มนะดันให้ถึงหนึ่งในมาแรงกันครับทุกคนก็ถือได้ว่านะทางด้าน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเองเขาก็เต็มที่เหมือนกันแล้วก็ทางคนคุมห้องอัดเนี่ยเขาก็ได้มีการชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะว่าเก่งมากนะทุกคนเข้าห้องอัดเนี่ยเพียง 20 นาทีเท่านั้นครับทุกคนก็สามารถผ่านฉลุยไปได้สำหรับหมอดูหมอใจสำหรับเนื้อหาเพลงนี้ก็มีแง้มๆออกมาแล้วนะครับทุกคนว่าไรอันเนี่ยเหมือนเล่นเป็นหมอดูและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเหมือนไปดูดวงครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับจะก็เลยกลายเป็นหมอดูหมอใจครับทุกคนแล้วก็เพลงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าปล่อยมาต้นเดือน แห่งความรักนี้อย่างวันวาเลนไทน์นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผลงานเพลงนี้ดังๆปังๆเปรี้ยงๆนะครับแล้วก็ขอให้นะครับเนาะขึ้นหนึ่งในมาแรงและตอนนี้อิมข่าวกระแสเชื่อว่ายูทูบเบอร์นะครับทุกคนยูทูบเบอร์ต่างๆใดๆเนี่ยก็รออยู่นะครับทุกคนรอที่จะมา React นะครับทุกคนเกี่ยวกับผลงานเพลงนี้เนาะซึ่งตอนนี้ยูทูบเบอร์หลายๆช่องเองแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์นะครับของอุ๋งอิ๋งเองนะครับรวมถึงครับทุกคนผลงานเพลงเก่าๆต่างๆเนี่ยยูทูบเบอร์ก็แห่เอามา React กันเพื่อที่จะดันกระแสให้เพลงนี้เนาะติดระดับโลกไปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนปังมากๆนะสำหรับผลงานเพลงใหม่นะครับหมอดูหมอใจนะครับทุกคนระหว่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ ทุกคนก็นี่แหละอย่างที่บอกนะครับว่าเราเองนะครับก็ได้แต่เฝ้ารอนะครับทุกคนแล้วก็รอดูวิวนะครับทุกคนแล้วก็ชม นะครับนะแล้วก็ชมนะฮะให้กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วก็รอชมเนาะรอเชียร์รอแชร์จริงๆไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปอยู่บนแพลตฟอร์มไหนเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็จะตามไปให้กำลังใจนะครับทุกคนอย่างวันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นน้องเนี่ยไปต่างค่ายนะนอกจากของแม่จินตลาเนาะอันนั้นคือเพลงแรกเลยที่อุ๋งอิ๋งก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำแล้วก็เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของแม่จินตลาพูนลาภแต่รอบนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมายืนอยู่นะทุกคนบนค่ายดังอย่างยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับที่ต้องบอกว่ามีศิลปินมากหน้าหลายตาเนาะทุกคนในค่ายเพลงก็นะก็รอเป็นกำลังใจให้นะทุกคนแล้วก็วันนี้ทีมบริหารก็ออกมาพูดเองเลยว่าไรอันนะครับอาจจะได้ไปขึ้น นะครับทุกคนไรอันเนี่ยอาจจะได้ไปขึ้น ทางด้าน ไรอันเนี่ยอาจจะได้ไปขึ้นทางด้านวงหมอลำอาจจะได้ไปขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นได้ร้องคู่กับอุ๋งอิ๋งก็เป็นได้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอะไรเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะ เนาะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ในส่วนของอิมเองครับทุกคนก็ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้คือเป็นข่าวทุกวันจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเราตาม feedback บางทีเราตามไม่ทันก็มีแฟนๆพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับนี่แหละที่ได้มีการส่งข้อมูลข่าวสารมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้รับชมรับทราบกันแล้วเราก็เอามาพูดบอกกล่าวต่อให้แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรู้นะว่าตอนนี้น้องเป็นข่าวตรงจุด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 ไหนบ้างทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจก็แล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โหนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทั้งคืออุ๋งอิ๋งเองไรอันเองครับทุกคนออกงานบ่อยมาก2คนนี้นะครับน้องไรอันเนี่ยก็มีงานทุกวันนะเราเห็นเขาไปโชว์ตัวเนี่ยหลายคือมีงานเยอะมากเมื่อวานนี้ก็เป็นการประกาศผลรางวัลเนาะน้องก็ได้รับรางวัลที่สุดแห่งปีไปนะสำหรับศิลปินลูกทุ่งชายแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็คืองานเยอะมากเมื่อวานนี้ก็มีการถ่ายคายอ้อแล้วก็บินตรงไปที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อที่จะไปมอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆนะครับทุกคนที่ ไปรับชมด้านหน้าเวทีกันนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไรอันเนาะในการคอมเมนต์มารัวๆได้ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับในส่วนของอิมเองก็ขอบคุณ feedback ต่างๆจาก FC แฟนคลับที่ได้มีการส่งมาให้อิมข่าวกระแสได้รับชมรับทราบกันนะครับสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็ขอบคุณเนาะทางด้านผู้บริหารนะเดี๋ยวจะเป็นบอสโจเองครับทุกคนที่ไฟเขียวให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาร่วมงานกับน้องไรอันรวมถึงนะทุกคนทีมผู้บริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะที่ได้ออกมา เผยนะบอกว่าโอ้โหนะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ต้อนรับระหว่างหมอลำกับทางด้านวงการลูกทุ่งอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับ